พวกเราสู้มันเลยพวกเราสู้ ยิงแล้วเราเลย นี่แนวไปกิน ยิงเลยยิงเลย โอ้ยเจ็บเจ็บนิดเดียว เอาไปกิน นี่โอ้เอออา แกเล่นสกปรกดีกว่า เรามาเข้าห้องเรา เราวิ่งเร็ว ได้เลย ไปลูกไปลูก เออ เออยิงมัน อะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นอะไร ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เออใครขยับคนนั้นเป็นเกย์เออเออเออ นี่ เจ็บเจ็บนิดเดียวเราจะไม่ตายเลย อีอี เออโอ้ยเจ็บนะเฮ้ยเออ อ้าวหวัดดีพวกนายเฮ้ยนายทำอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่แกทำอะไรอ่ะเขาเป็นพวกเรานะ ระวังหน่อยอ้า เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ฟังๆไปเถอะ เฮ้ย เนี่ย เออ เอออืม แกทำอะไรรู้ไหมไม่รู้อ่ะแต่ช่างมันเถอะ เอาไป กินนี่ ไปซะ เออ เออ ขอบคุณที่ให้ ใครบอกให้นะฉันยังไม่ได้ให้แกหรอก เอาไปกินเออ ลาก่อนไอ้หนุ่ม เออ หุบปากเน่าๆของแกไปซะ ลุกขึ้นมาสิ ขอบคุณ ไร เอาล่ะ จัดการ เฮ้ยพวกเงินสกปรก สกปรกตรงไหนปากแกเน่ามากกว่าเอาไปกิน โอ้โหมันเปิดบาเรียเก่งเกิน งั้นก็เอาไปกิน เอาไปกินเหมือนกันโอ้ย เออทำไมพวกแกยังไม่จัดการให้พวกมันสุดๆเอาไปกิน ระเบิดกูก็ควัน <laughs> และตายของแกแล้วเสียงอะไร หวัดดีครับ เมื่อหวัดดีอะไร ว้ามันมาแล้วเราจัดการมัน ไอ้นี้ไว้อ่ะนี่ไง เออ พวกแกต้องตายให้หมด เออ เออหวัดดีพวกนาย ที่จริงฉันเป็นคนพูดเองแต่เสียงมันแปลกๆหน่อยนะ ไม่เป็นไร เออ